Ebola, what up?
ผมเชื่อว่าหลายคนรอคอยอัลบั้มนี้ เราหายไปนานประมาณเกือบเกือบสามปี ซึ่งเราเชื่อว่าคนที่อยากฟังเพลงเราหรือคนติดตามผลงานของเรามันก็มีอยู่ เรารู้สึกอยากจะบอกเขาว่าเฮ้ย Ebola ยังมีอยู่นะ เราไม่ไปไหน เราพร้อมที่จะกลับมา เรายังไม่ตาย ก็คืออัลบั้มนี้เราบอกว่าเรากลับมาแล้ว นี่คือ Ebola ก็คืออยากให้ลองฟังดูแล้วกัน ผมเชื่อว่าการทำงานของเราที่ผ่านมามันก็ได้พิสูจน์ว่าเราเราอยู่บนนี้เราอยู่เราทำงานในสิ่งที่เรารักได้ แล้วผมเชื่อว่าคนที่ติดตามผลงานเพลงของเรา มันก็มีอยู่ประมาณหนึ่งซึ่งเราก็เชื่อว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเพลงกับเรา หรือเป็นคนพันเราเนี่ยก็ขอให้ซื้ออัลบั้มนี้ลองไปฟังดูแล้วกัน แล้วก็ติดตามผลงานของเราได้นะฮะตามคอนเสิร์ตเข้าไปเช็คงานของเราว่ามีงานที่ไหนใน Facebook ได้แล้วก็ตามไปเชียร์ตามไปมันกันนะฮะผมเชื่อว่าคนพันเราคนอย่าง Ebola ยังมีอยู่ฮะก็ช่วยกันสนับสนุนผลงานของเราด้วยกันครับขอบคุณครับอัลบั้ม Still Alive ฮะก็ลองฟังดูแล้วกันคุณจะได้รู้จัก Ebola มากขึ้นอาจจะรู้จักอยู่แล้วอาจจะรู้จักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาจจะได้มีอะไรแปลกๆใหม่ๆลองฟังดูแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
Yeah. อ่าฮะ พวกมึงนะคนพันไหนวะ Yeah. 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 คนอย่างเรามันก็พวกพันหมาบ้า เอื้อมมือขึ้นไปบนฟ้าเพื่อจะคว้าฟันลุยเข้าไปสู้เข้าไปบุกเข้าไปเอาแบบสุดๆแล้วจะหยุดไปทำไมบทเพลงของขบฏมาเป็นสดๆพวกมันก็กระโดดเข้าไปคนอย่างเราไม่เคยแค่ใครจะหยุดทำไมก็ลุยกันไปมีอะไรก็คว้าเอาได้คนพันแท้แน่นอนไม่มีข้อแม้สู้ไม่ถอยแน่นอนไม่เคยยอม